ว่า ปัญญาอันศีลชำระให้บริสุทธิ์ ศีลอันปัญญาชำระให้บริสุทธิ์ ศีลมีในบุคคลใดปัญญา ก็มีในบุคคลนั้นปัญญามีในบุคคลใดศีลก็มีในบุคคลนั้น ปัญญาเป็นของบุคคลผู้มีศีลศีลเป็นของบุคคลผู้มีปัญญา และนักปราชญ์ย่อมกล่าวศีลกับปัญญาว่าเป็นยอดในโลกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้นนะ ศีลกับปัญญาเนี่ยเป็นยอดในโลกเลย เหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น อาจารย์นึกบอกศีลมันเหมือนผมเหมือนกับเรามีข้าศึกอยู่ตรงไหนตรงไหนที่คอยเล่นงานเรามุดอยู่ใต้ดินอะไรอะไรศีลก็เหมือนกับแบ็คโฮเดี๋ยวขุดเข้าไปเลยมุดหามุดหาออกมาปุ๊บเจอปุ๊บโยนระเบิดใส่ปัญญาโยนระเบิดใส่เลยดึมเลยตายเลยศูนย์ศัตรูตายนะศัตรูตายเราได้พลังงานจากศัตรูมาด้วย <laughs> ศัตรูตายสลายไปแล้วเราก็ได้สมบัติของศัตรูนั้นมาด้วย นะพลังงานในสมบัติใดที่ศัตรูมีเราเอามาได้ด้วยเลยนะนี่ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรม นะมันเหมือนตัวค้นหาน่ะนะตัวค้นหามีจอบมีเสียมมีแบ็คโฮมีอะไรอะไรค้นหาซ่อนอยู่ตรงไหนตรงไหน <laughs> ออกมาหมดหนีเราไม่ได้นะ กิเลสเนี่ยมันหนีศีลไม่ได้มันหนีไม่ได้นะถ้ามันมีเนี่ยมันมันจะซ่อนตัวไม่ได้ มันซ่อนตัวไม่ได้นะศีลเนี่ยเป็นเป็นตัวทำให้กิเลสปรากฏตัว กิเลสก็จะปรากฏตัวออกมาแล้วปรากฏตัวจริงออกมาด้วยนะตัวจริงเสียงจริงออกมาด้วยหลอกไม่ได้แต่ก็หลอกโอ้เป็นสุขสุขบ้าอะไรวะเนี่ยพอเราตั้งศีลไม่ทำตามนั้นทุกข์แทบตายเลยนะออกอาการทุกข์เลยไม่ได้ดังใจออกอาการทุกข์มาเลยเฮ้ยแกไม่ใช่สุขนี่แกเป็นทุกข์นี่เห็นเลยนะชัดเจนเลยแล้วได้สมใจก็แค่ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเท่านั้นเองเห็นไหมมันจะรู้ หลอกให้ข้าทำชั่วหลอกให้ข้ากลัวว่าจะไม่ได้มากลัวได้มากลัวจะหมดไปอย่างนี้กลัวอย่างนี้ตลอดเวลาใจก็เป็นทุกข์ตลอดเวลามันหลอกเราใช่ไหม กายก็เจ็บป่วยเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์เสียพลังไปเสพสิ่งที่เป็นพิษเจ็บป่วยก็ไปอีกทำชั่วได้ทุกเรื่องอีกเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกโอ้ยเองเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ นะมันก็จะรู้ปัญญาก็ตามพิจารณาเห็นความจริงรู้ความจริงตามความเป็นจริงจะเชื่อมโยงกันศีลกับปัญญาเนี่ยเขาไม่ได้ตัดกันขาดเปี้ยงหรอกจะเป็นพลังที่ overlap กันอยู่เชื่อมโยงกันอยู่ซ้อนอยู่ด้วยกัน ซ้อนอยู่ด้วยกัน นะเขาซ้อนอยู่ด้วยกัน overlap กันอยู่นะมันไม่ได้เขาไม่ได้ตัดขาดกันไปสักทีเดียว นะสมาธิก็เหมือนกันทำอย่างตั้งมั่นเป็นสมาธิที่เป็นมรรค สลายกิเลสได้กลายเป็นสมาธิที่เป็นผล สงบจากกิเลสจากทุกข์ที่เป็นผลอย่างเงี้ย นะ เขาอยู่ช่วยกัน เนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัส อยู่ใน ท่านท่านศีลสูตรใช่ไหมศีลศีลศีล ศีลเถระน่ะ เล่มไหนนะท่านศีละเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้รู้ท่านศีล ท่านศีลเถระเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูอยู่เล่มไหนนะเล่มไหนข้อไหน ท่านศีลเถระนะ นะท่านกล่าวไว้ชัดเลยเหมือนกันนะว่าศีลนี่เป็นแม่นะเป็นเป็นภาษาบาลีนะเป็นมาตุเลยนะเป็นแม่ นะเล่มที่เท่าไหร่ ฮะ ยี่สิบหก เล่มที่ยี่สิบหก ข้อที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็ได้เราจะเห็นชัดขึ้น เรื่องของศีล ยิ่งใหญ่นะศีลนี่พระพุทธเจ้าโหตรัสรู้เรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลย ท่านรู้เลยว่าศีลนี่แหละเป็นตัวทะลวงให้กิเลสนั้นปรากฏตัวออกมานะ เล่มที่ยี่สิบหกข้อที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด ศีละ ศีลวะเถระคาถา คาถาสุภาษิตของพระ ศีลวะเถระนะ ท่านทั้งหลายพึงศึกษาศีลในศาสนานี้ด้วยว่าศีลอันบุคคลศึกษาดีแล้วสั่งสมดีแล้วย่อมนำสมบัติทั้งปวงมาให้ในโลกนี้นะสมบัติทั้งปวงเลยสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงมาให้เลยปฏิบัติศีลให้ดีเด้อ ศีลปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นนี่คือศีลสมาธิปัญญาจนเกิดผลนั่นแหละ พ้นทุกข์แล้วก็ทำแต่ดีไม่ทำชั่วก็สมบัติทั้งปวงก็มาเท่านั้นแหละ นะนี่แหละ นักปราชญ์เมื่อปรารถนาความสุขสามประการคือความสรรเสริญหนึ่งการได้ความปลื้มใจปีติหนึ่งความสรรเสริญจากมิตรดีนะจากสิ่งดีนะลึกคำว่าความสรรเสริญเนี่ย ความสรรเสริญจากมิตรดีจากสัตบุรุษจากหมู่มิตรดีหรือพลังความดีเขาสรรเสริญเราคือมอบสิ่งดีๆให้เรานั่นเอง พลังความดีมอบสิ่งดีๆให้ด้วยนะคำว่าสรรเสริญนี่คือสรรเสริญจากมาตาลีเทพสารถีเลยมาตาลีเทพสารถีโอ้ดีมากดีมากพาไปสวรรค์เลยนะพาไปได้รับสิ่งดีๆเลย ความปลื้มใจเนี่ยอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใสความบันเทิงในสวรรค์เมื่อละไปแล้วตายไปแล้วก็ได้สวรรค์อาศัยไม่ได้ไปตกนรก นะพึงรักษาศีลด้วยว่าผู้มีศีล นะมีความสำรวมย่อมได้มิตรมากมิตรที่ดีก็จะมากส่วนผู้ทุศีลประพฤติแต่กรรมอันลามกย่อมแตกจากมิตรเห็นไหมมิตรที่ดีเนี่ยโอ้โห แตกไปเลยเข้าไปช่วยอะไรไม่ได้เลย นะนรชนผู้ทุศีลย่อมได้รับการติเตียนและความเสียชื่อเสียงเนี่ยถูกติเตียนจากสัตบุรุษหมู่มิตรดีถูกติเตียนจากมาตาลีเทพสารถี มาตาลีเทพติเตียนเลยเนี่ยคุณทำไม่ดีนะไม่ถูกต้องนะนรกนะ ติเตียนพาไปติเตียนในนรกเลยนะเนี่ยทุกข์เงี้ยทุกข์เงี้ยเนี่ยการติของมาตาลีเทพ ทุกข์เลย และความเสียชื่อเสียงเสียชื่อเสียงเลย นะ คนดีไม่นับถือเลย มาตาลีก็ไม่นับถือ ส่วนผู้มีศีลจะได้รับการสรรเสริญและชื่อเสียงทุกเมื่อนี่ได้รับการสรรเสริญจากสัตบุรุษหมู่มิตรดีจากมาตาลีเทพ ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงนะในตรงนี้ เดี๋ยวลองไปดูภาษาบาลีนะถึงตรงนี้ <coughs> ว่าเป็นยังไงนะ ภาษาบาลีจะบอกว่าไง นะ ข้อเดียวกันนะสามร้อยเจ็ดสิบแปดนี่เนาะ นี่ไงนี่ไง นะอาทิสีลังปปติฏฐา จะ กัลยากัลยาแปลว่ามิตรเนี่ยเป็น กัลยาณานันจะนะ เป็นกัลยาณมิตรนั่นเองนะมาตุเนี่ยมาตุแปลว่าแม่เนี่ยมาตุกังปมุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือเนี่ยเป็น บ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายเป็นประธานนะเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงเนี่ย เป็นแม่เป็นปากเลยเป็นประธานเนี่ยเป็นประธานเป็นแม่เลยนะศีลนี่เป็นแม่เนี่ยเป็นมาตุกัง อ่า มาตุกังปมุก สัพเพธัมธัมมานังนะ มาตุกังปมุกสัพเพธัมมานังเนี่ยนะ เนี่ย ศีลนี่แหละนะเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายในกัลยากัลยาณมิตรกัลยาณานะกัลยาณานันจังเนี่ย นัตนัจจะเนี่ยเนี่ยเป็นธรรมเป็นความดี นะกัลยาเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยมิตรที่ดีอย่างเงี้ยนะนี่แหละ คุณความดีทั้งหลายทั้งปวง นะเป็นโอ้เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงเลย ปฏินะก็คือปฏิปฏิมากรนะเคยได้ยินไหมปฏิมากรนะเป็นปฏิมากรรมอะไรเป็นตัวกอบก่อประดิษฐ์ประดอยกอบก่อนะเป็นปฏิมากรรมเนี่ยเป็นบ่อเกิดเนี่ย ปฏิฐานเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดให้เป็นฐานเป็นฐาน เป็นฐานเป็นหลักเป็นฐานเป็นตัวกอบก่อ นะ กัลยาณานันนันจะเนี่ยก็ความดีทั้งหลายทั้งปวงนะกัลยาณกัลยาณมิตรมิตรดีเนี่ยนะ เป็นความดีทั้งหลายทั้งปวง มาตุกังนี่เป็นแม่เลยนะเป็นแม่เลยศีลนี่เป็นแม่เลยมาตุกังปมุกนี่เป็นประธานเป็นแม่เป็นประธาน ของสัพพะธรรมานังเนี่ยสัพพะสัพเพแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างสัพพสัตว์นะสัพพสิ่งนะทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมานังนี่ก็นี่แหละ ธรรมะ เป็นแม่ของธรรมะทุกอย่าง นะ พ่อครูต้องบอกเนี่ยศีลนี่เป็นแม่นะปัญญาเนี่ยเป็นพ่อ นะเป็นแม่เป็นพ่อที่ทำงานร่วมกัน เนี่ยชัดเจนนะศีลเป็นแม่ปัญญาเป็นพ่อ นะ อย่างนี้เป็นต้น นะ โอเคนะเราจะเห็นอันนี้ ศีลกับปัญญาที่ทำงานคู่กันให้เกิด นะเป็นธรรมะสองที่ทำงานคู่กันจนได้สภาพหนึ่ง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 นะพ้นกิเลสพ้นทุกข์ไปก็เป็นหนึ่งรู้ความจริงตามความเป็นจริงหนึ่งอย่างแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์หนึ่ง อันเดียวอันเดียวอันเดียวอะไรเป็นประโยชน์ที่สุดเอาอันนั้นอันนั้น ทำได้เอาทำไม่ได้ศูนย์ทำได้ทำทำไม่ได้ศูนย์ <laughs> เนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นมาตรงนี้ นะ อ่าโอเค โอ้ที่แรกว่าจะอ่านธรรมะเนี่ยว่าละเอียดลาดลุ่มเนี่ยจะยาวนะจะยาว วันนี้ สงสัยจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวกันก่อน นะโอ้โหเอาเอาไปทีละอย่างเนาะจะได้ไม่สับสนเนาะ ไปมากๆเดี๋ยวก็มากนี่มันเหมือนจะได้เยอะนะบางทีมันอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ <laughs> สับสนเอาทีละประเด็นทีละประเด็นให้เข้าใจเข้าใจดีกว่า อาจารย์ว่าเข้าใจธรรมะสองทำสองให้เป็นหนึ่งทำสองให้เป็นหนึ่งทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ นะเข้าใจชัดขึ้นไหม ชัดขึ้นนะทำสองให้เป็นหนึ่งทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ ทำสองให้เป็นหนึ่งทำหนึ่งให้เป็นศูนย์ แล้วก็อาศัยหนึ่งกับศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งก็คือเมตตาอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์พยายามภาคเพียรทำ ศูนย์ก็คืออุเบกขา ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็เลิก หรือทำได้เท่าไหร่ก็ ปล่อยวางเท่านั้นเท่านั้นไม่ไปอยากได้มากกว่านั้นศูนย์จากการอยากได้มากกว่านั้น ศูนย์ไปจากการอยากได้มากกว่านั้น เมื่อเราทำได้แล้วทำได้เท่าไหร่เราเอาเท่านั้นแล้วเราก็ศูนย์จากการอยากได้มากกว่านั้นอย่าให้ไปอยากได้มากกว่านั้นมันทุกข์ศูนย์ แม้ได้แล้วก็สักแต่ว่าอาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป เป็นวิบากดีของเราและคนที่เกี่ยวข้องให้ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป นะพอมันดับก็ศูนย์ได้อาศัยก็เป็นหนึ่งใช่ไหมมันดับไปก็เป็นศูนย์ ก็รู้จักหนึ่งรู้จักศูนย์ นี่แหละ หรือถ้าเราดีนั้นถ้าเราทำได้ก็ทำใช่ไหมให้ได้อาศัยทำไม่ได้เราก็ศูนย์อุเบกขาได้ ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ศูนย์ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ศูนย์ แม้ทำได้ ก็ได้หนึ่งอาศัยอาศัยหมดก็ศูนย์ สุดท้ายเราไม่อยู่ในโลกเราก็ศูนย์เราไม่อยากอยู่อีกต่อไป ในโลกนี้ในจักรวาลนี้ก็ปรินิพพานก็ศูนย์ พอเราฝึกทำหนึ่งทำศูนย์ไว้แล้วทำหนึ่งก็เป็นทำศูนย์ก็เป็นทำหนึ่งก็เป็นทำศูนย์ก็เป็นถึงเวลาเราจะศูนย์เกลี้ยงเลยก็ทำเป็นใช่ไหมมันไม่ห่วงอะไรแล้วมันก็ศูนย์เป็น เงี้ยก็สบาย นะทำปรินิพพานได้ <coughs> ก็ถือว่าเป็นการย่อยธรรมะนะที่พ่อครูแสดงธรรมเมื่อวานนะ เป็น ธรรมะสอง มันจะมีกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านในประเด็นนั้นเราก็เอาคู่เดียวนะจากแย่สุดมาดีกว่า ขั้นสูงขึ้นมาใช่ไหม แย่สุดมาดีกว่าเราก็เลือกเอาที่ดีกว่าจากดีกว่าก็เรียกเอาที่ดีกว่ากว่า <laughs> ที่ดีดีกว่าที่ดีกว่านั้นอีกมันมีอะไรดีกว่านั้นอีกใช่ไหมเราก็ก้าวมาที่ดีกว่านั้นอีกเป็นหนึ่งใช่ไหมเราทำอะไรมีดีกว่านั้นอีกเป็นไงเราก็เอาที่ดีกว่านั้นอีกใช่ไหมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนดีที่สุดจนเหลือสุดท้ายมันหมดแหละมันเหลือแต่หนึ่งแท้ๆกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์ ก็จะเหลืออย่างนั้นทำทีละคู่ทีละคู่ไป